ที่จังหวัดสกลนครค่ะอยู่หันพี่น้องประชาชนเพิ่นพากันไปแห่ลงทะเบียนเป็นการลงชื่อขึ้นบัญชีสำรองตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเพิ่นบอกว่าเจ้าหน้าที่ค่ะต้องมีการรักษาระยะห่างให้พี่น้องประชาชนและกที่สำคัญก็คือขั้นตอนนี้มีความเท่าเทียมและก็โปร่งใสนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะเป็นบรรยากาศอยู่ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครก็สิเห็นว่าพี่น้องประชาชนของเฮาค่ะมาเป็นจำนวนมากเลยนะคะพากันเดินทางมาลงชื่อขึ้นบัญชีสำรองตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดสกลนคร โดยทางจังหวัดสกลนครค่ะกำหนดเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ฮอด ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่นบอกว่าอายุบัญชีสำรองนี่สิมีอยู่สองปีโดยทางของนายอภิชัยชัยชมพู่หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสกลนครพร้อมกับนางสาวจารุพรตามกลางคลังจังหวัดสกลนครและก็เจ้าหน้าที่ค่ะเพิ่นมาร่วมเป็นสักขีพยานและเพิ่นก็อธิบายให้พี่น้องของเฮาที่เดินทางมายื่นเรื่องนี้ได้เข้าใจถึงขั้นตอนการทักเลือกคัดเลือกนะคะที่จะมีความโปร่งใสและกระสู้ขู่สู้คนนี่สิมีสิทธิความเท่าเทียมกันทุกประการในการขึ้นบัญชีเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิจับสลากค่ะคุณผู้ชมจับสลากเพื่อที่จะขึ้นบัญชีสำรองและกระจากจำนวนผู้ที่มายื่นเรื่องทั้งเบิดนี่เพิ่นบอกว่าสิให้เหลือหนึ่งร้อยรายในวันที่แปดสิงหาคมที่จะฮอดนี่ค่ะ สำหรับขั้นตอนการยื่นเรื่องค่ะพี่น้องประชาชนเขารับบัตรคิวเพิ่นกสิมีเจ้าหน้าที่นี่มาคอยอำนวยความสะดวกมารักษาระยะห่างและก็มาคอยเตือนให้พี่น้องประชาชนใส่หน้ากากอนามัยรวมถึงเพิ่นกสิตั้งเป็นจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข จากนั้นค่ะนางสาวจารุพรตามกลางข้างจังหวัดสกลนครพร้อมกับเจ้าหน้าที่เพิ่นกสิเปิดหีบเลยค่ะให้ผู้ที่เขาเดินทางมายื่นเรื่องนี่ได้เบิ่งว่าภายในหีบนี่มันบ่มีอีหยังก่อนที่เพิ่นจะล็อกใส่กุญแจไว้เลยค่ะใส่กุญแจบ่พอเพิ่นก็สิเอาเทปกาวนี่ล่ะปิดทับอีกสั่นหนึ่งเลยค่ะในตอนแรกเพิ่นบอกว่ากสิมีเจ้าหน้าที่ค่ะมาเซ็นกำกับและก็สิเอาหีบนี่ล่ะไปเก็บรักษาไว้ที่ห้องมั่นคงสำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร โดยผู้ที่มายื่นเรื่องในมือนี่ค่ะเพิ่นบอกว่าพอเห็นเหตุการณ์เห็นขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเห็นถึงความโปร่งใสแล้วเพิ่นก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะคะและก็รู้สึกว่าเจ้าของได้รับความยุติธรรมบ่มีการซิกแซกมีนอกมีในแน่นอนนะคะและก็ ผู้ที่มาเนี่ยค่ะก็สิเห็นว่าแต่ละคนเพิ่นก็ ให้ความร่วมมือที่จะรักษาระยะห่างและก็สวมใส่หน้ากากอนามัยเป็นอย่างดีพี่น้องของเฮาค่ะก็พากันมาต่อแถวย่อนบัตรกันอย่างเป็นระเบียบทั้งนี้ทางจังหวัดสกลนครค่ะเพิ่นก็สิเปิดหีบเพื่อที่จะจับสลากคัดเลือกขึ้นบัญชีสำรองตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันที่แปดสิงหาคมที่จะฮอดนี่ค่ะ ในการที่จะจับสลากเทื่อนี้เพิ่นบอกว่าก็สิมีการถ่ายทอดสด ผ่านสื่อออนไลน์นำ
ครับ
ซึ่งผู้ที่ยื่นเรื่องค่ะก็สามารถลงสื่อเพื่อเข้าเบิงและก็ร่วมลุ้นในวันจับสลากได้ค่ะ
อืม
อืมอีกหนึ่งอาชีพของพี่น้องประชาชนเฮานะคะก็เห็นว่าคึกคักหลายท่านมารวมลงสื่อนะคะ
ครับ